สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมตั๋งจากช่อง TKGaming ครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำ skill และก็ status ของ Sura สาย Tiger Cannon นะครับ เออว่าเราควรจะอัพ status แบบไหน อัพ skill อย่างไรนะครับ เริ่มตั้งแต่ Acolyte เลยนะครับนะเพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปทำตามเก็บเลเวลได้นะครับ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้าอย่างไรก็เรามาติดตามเนื้อหากันนะครับ ในส่วนของ status ของ Sura สาย Tiger Cannon นะครับ ผมจะขออ้างอิงจากตอนที่เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า job หกสิบ นะครับนะจะเริ่มที่ Strength นะครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ AGI หนึ่งถึงหกสิบ นะครับ Vit หนึ่งร้อยยี่สิบ Int ห้าสิบถึงแปดสิบ Dex เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย แล้วก็ Luck จะอยู่ที่หนึ่งถึงสามสิบ นะครับ ทีนี้เพื่อนๆจะมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะทำไมผมถึงแนะนำให้อัพ status แบบนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละค่านะครับ อย่างเริ่มจาก Strength ก่อนนะครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ Strength นั้นก็คือเป็นการเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพนะครับทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนะครับ แล้วทุกๆหนึ่ง Strength เนี่ยจะไปเพิ่มเอ่อ equipment damage นะครับทีละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเราอัพ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็คือเราจะได้อ่า damage จากกระบองหรือสนับของเพื่อนๆนะครับ เพิ่มมาอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะงั้นเลยอัพเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพื่อ damage สูงสุดนะครับ ในส่วนของค่า AGI นะครับ ให้อัพที่ หนึ่งถึงหกสิบ ครับ คือ AGI เนี่ยจะมีส่วนช่วยในการเรากด combo มือนะครับ ให้เรากดได้ไวขึ้นนะครับ ก็ให้อัพประมาณ หนึ่งถึงหกสิบ ครับ คือกด หนึ่ง ก็อาจจะช้าหน่อยแต่ หกสิบ ก็จะต่อยได้เร็วขึ้นนะครับ ให้เราสามารถกด combo ได้ไวขึ้นนะครับ ก็เล่นสนุกขึ้นนะครับนะ ส่วน Vit นั้นให้อัพที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยครับ เนื่องจากว่าตัว status ของ Tiger Cannon เนี่ยครับ ตัว skill ของเขาเนี่ยครับ จะใช้ค่า Vit นะครับนำมาคำนวณในในตัวเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ การที่เราอัพ Vit หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เพื่อให้เราได้เลือดเยอะที่สุดนะครับนะให้เราได้ damage Tiger Cannon แรงที่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนค่า Int นั้นให้อัพ ห้าสิบถึงแปดสิบ ก็เพราะว่าอ่าก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือทำให้เรานั้นใช้ skill ได้เยอะได้บ่อยขึ้นนะครับ คือมี เอส พี มากขึ้นนะครับ แล้วรวมถึงเพิ่มความแรงของ skill Tiger Cannon ด้วยนะครับ เพราะว่า Tiger Cannon ใช้ทั้งเลือดแล้วก็ เอส พี ไปไปคำนวณเปอร์เซ็นต์ damage ของ skill นะครับ ส่วนค่า Dex นั้นให้อัพอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ เพราะว่านะครับ skill พวกนี้ยังคงต้องพึ่งค่าฮิตของเราหรือค่าความแม่นยำของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง monster ในเกมนี้ค่อนข้างจะมีค่าหลบหลีกที่สูงนะครับ เพราะงั้น Dex ขั้นต่ำควรจะเป็นประมาณ เก้าสิบ นะครับ ถึง หนึ่งร้อย เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนค่า Luck นะครับ Sura ไม่ได้ใช้ค่านี้นะครับอัพแค่หนึ่งนะครับ หรือจะอัพ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆมี point เหลือก็มาลงได้ครับ เพราะว่าค่า Luck ก็จะเพิ่ม status โดยรวมนะเพิ่มทั้งค่าความแม่นยำ ค่าหลบหลีกนะครับ ค่าความแรงทางกายภาพนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆ point เหลือแล้วไม่รู้ว่าจะลงอะไรก็สามารถมาอัพลงที่ค่านี้ได้ครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะมีคำถามต่อมาครับว่าเออและตอนที่ผมเป็น Sura เลเวลเก้าสิบเก้าเนี่ยผมจะอัพ status ประมาณไหนใช่ไหมครับอ่ะจากประสบการณ์ของผมนะครับผมจะมี สอง ทางเลือกให้เพื่อนๆนะครับก็คือจะเป็น Sura สำหรับไปทางสาย Skybow กับ Sura ที่ไปทางสาย Rampage Blaster นะครับ อ่ะผมจะขอเริ่มจากที่สาย Skybow ก่อนนะครับ Skybow จะอัพ status ตามนี้ครับก็คือจะเป็น Strength เจ็ดสิบนะครับ AGI เก้าสิบเก้าครับ Vit หนึ่งครับ Int หนึ่ง Dex เจ็ดสิบ Luck หนึ่งนะครับตัว Skybow skill ของเขาคือจะเป็นการผลัก monster ออกไปนะครับ นะแล้วก็สามารถกดได้รัวๆนะครับทำให้เราสามารถใช้เวลได้อย่างง่ายได้นะครับเพราะงั้นข้อดีของ Skybow คือใช้เวลง่ายครับเพราะเรามีค่า AGI ที่สูงนะครับเราก็จะสามารถหลบ monster ได้นะครับทำให้เราไม่เปลืองค่ายามากจนเกินไปนะครับแต่ข้อเสียที่ตามมาก็คือถ้าเกิดเราอยากจะทำ damage ได้สูงสุดนะครับก็ต้องไป re stat ออกมานะครับแล้วก็กว่าเราจะเวลได้นะครับต้องเวลที่สูงเพราะว่า Skybow เนี่ยความแรงของเขาก็เวลได้ถึงแค่ช่วงเลเวลร้อยยี่สิบครับหลังจากนั้นเราจะปิดมอนได้ยากขึ้นแล้วครับต้องไปใช้เริ่มไปใช้ Tiger Cannon แล้วครับซึ่งก็ยังใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพอีกนะครับ ถามว่าทำไมครับเดี๋ยวอาจจะพูดต่อไปในช่วงหน้านะครับผม ส่วน Sura อีกสายหนึ่งก่อนที่เราจะไปเล่น Tiger Cannon นะครับที่ผมแนะนำนะก็คือสาย Rampage Blaster นะครับตัว skill Rampage Blaster นะครับเป็น skill หมู่ระยะไกลนะครับที่ไม่มีหลอดไล่นะครับเมื่อเรากดใช้จะออกมาทันทีนะครับความแรงของ Rampage Blaster จะอยู่ที่จำนวนลูกแก้วนะครับแล้วก็สถานะ Fury ครับซึ่งเราอยู่สถานะ Fury ก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับแล้ว skill นี้จะใช้ลูกแก้วทั้งหมดนะครับ สำหรับ status ของสาย Rampage Blaster ครับช่วงเลเวลเก้าสิบเก้า ของ Sura ครับก็จะเป็นตามนี้ครับ Strength เจ็ดสิบ นะครับ AGI หกสิบ Vit สี่สิบ Int สามสิบ นะครับ Dex เก้าสิบ แล้วก็ Luck หนึ่งนะครับ ทำไมถึงผมอัพแบบนี้นะครับเพราะเพราะว่า อ่าโดยตัวผมเองนะผมมีกระเป๋าผึ้งครับหรือก็คือ Bravery Bag นะครับซึ่งถ้าผมอัพ Dex เก้าสิบเนี่ยผมจะได้โจมตีระยะไกลมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้มีกระเป๋าผึ้งหรือ Bravery Bag เหมือนผมนะครับอาจจะสลับค่า Dex ไปที่ เจ็ดสิบ แล้วก็ไปเป็น Strength ที่ เก้าสิบ ได้นะครับ ข้อดีของ Sura สาย Rampage Blaster ครับก็คือเราไม่ต้องไป re status นะครับเพราะว่า status ของ Rampage Blaster นั้นเป็น status เดียวกันกับสาย Tiger Cannon นะครับสามารถเล่นต่อได้เลยนะครับแล้วก็สามารถต่อยอดได้หลากหลายนะเพราะว่าสาย Rampage Blaster นั้นสามารถที่จะต่อยอดไปทางสาย Knuckle Arrow ได้ซึ่งก็เป็นส่วนสายโจมตีระยะไกลได้เช่นกันนะครับนะมีทางเลือกให้เราได้เลือกเล่นมากขึ้นนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับตัวสาย Rampage Blaster นั้นนะครับก็เวลยากกว่าครับแล้วก็ใช้ของสวมใส่ที่ค่อนข้างจะมากนะครับเพราะว่านะครับตัว Rampage Blaster นั้นมีข้อเสียครับนะก็คือ cooldown ของ Rampage Blaster นั้นอยู่ที่ สิบ วินาทีครับทำให้ไม่สามารถแชร์เวลได้อย่างเต็มที่นะครับเราจะต้องรอคอร์สอาชีพ Sura เข้ามานะครับเพื่อช่วยลด cooldown ของ skill Rampage Blaster นี้นะครับนะแต่ถ้ามาปุ๊บนะครับสาย Rampage Blaster เป็นสายที่น่าเล่นนะครับอย่างแน่นอนนะครับผม
ทีนี้เราก็มาเริ่มเนื้อหาในส่วนของ skill บ้างนะครับ ตอนที่เรา Acolyte ให้อัพ skill ตามนี้เลยครับ ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆเก็บ job ให้ถึง ห้าสิบ เลยนะครับ เพราะ skill point แต่ละค่านั้นจำเป็นมากๆครับ Heal Level สาม นะครับ Increase Agi Level สิบ Blessing Level สิบ นะครับ Agi กับ Blessing ควรอัพเต็ม สิบ เพราะทำให้เราได้ stat เพิ่ม สิบ หน่วย ซึ่งจำเป็นมากๆครับ Divine Protection สิบ Demon Bane สิบ อันนี้สำคัญมากครับ เพราะถ้าอัพไม่เต็มเนี่ย เราก็จะไปอัพสกิลใดๆของแชมเปี้ยนไม่ได้เลยละครับ เพราะมันคือทางผ่านนะครับผม จากนั้นพอที่เหลือก็จะมาลง Rule Watch หนึ่ง Teleport สอง Warp Portal สาม ก็จะเต็ม job ห้าสิบ พอดีครับ พร้อมเปลี่ยนเป็นแชมเปี้ยนนะครับ มาที่สกิลของแชมเปี้ยนบ้างนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะอัพสกิลได้ตามภาพเลยนะ อาจจะมีบางสกิลที่ผมไม่ได้ใส่เอาไว้ อาจจะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เพราะมันเยอะจริงๆนะ ผมจะอธิบายสกิลที่จำเป็นของแชมเปี้ยนที่จะไปต่อยอดถึง Sura นะครับ สกิลอันแรกนะครับก็คือสกิล Send นะครับ สกิล Send เป็นสกิลที่เรียกลูกแก้วมาลูกเดียว ห้า ลูกเลยนะครับ ซึ่งจำเป็นมากๆในตอนเก็บเลเวลหรือลงดันนะ เพราะช่วยประหยัดเวลาในการเรียกลูกแก้ว แล้วถ้าเราอยู่ในสถานะ Rising Dragon ของ Sura นะครับ กด Send หนึ่งครั้งเราจะได้ลูกแก้วกลับมา สิบห้า ลูกเลยครับ ถ้าเราอัพสกิล Rising Dragon เต็มเลเวลสิบ นะ อีกสกิลหนึ่งก็คือสกิล Dodge ครับ เป็นสกิลที่ช่วยเพิ่มค่า flee ของ Sura นะครับ ช่วยให้ในการหลบหลีกทำให้เราไม่โจมตีโดนโจมตีบ่อยๆนะครับ ส่วนตัวจะเอาไว้ ห้า เป็นทางผ่านครับผม แต่ผมแนะนำว่าถ้าสามารถหาหิน Enchant Champion Stone Middle มาใส่ได้ควรอัพเต็ม สิบ ครับ เพราะเราจะได้ค่าฮิตทุกๆ สอง หน่วยของสกิลเลเวลของ Dodge ครับ ถ้าเราอัพเต็มเราจะได้ค่าฮิตมาถึง ยี่สิบ หน่วยเลยนะครับ ซึ่งช่วยได้เยอะมากๆครับในการเก็บเลเวล ส่วนอีกสกิลหนึ่งก็คือ Critical Explosion หรือ Vigor Explosion นะครับ เป็นสกิลที่ทำให้เราอยู่สถานะ Fury ครับ ซึ่งเป็นสถานะหลักๆของ Sura ในการออกสกิลท่วงท่าของ Sura นะครับ รวมไปถึงเพิ่มความรุนแรงของสกิลนะครับ ส่วนตัวผมจะอัพเต็ม ห้า เลย เพราะเราจะได้ crit rate เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ หน่วย แต่ถ้าไม่ได้ใส่ใจ crit rate มากนะอาจจะอัพทิ้งไว้ สาม ได้ครับ ครับ Snap ครับ Level Snap ครับ Level หนึ่งครับ เป็นสกิลที่ช่วยให้ Sura สามารถเคลื่อนที่ย้ายตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วครับ เป็นสกิลที่ควรอัพอย่างยิ่งครับ เวลาใช้เราจะเสียลูกแก้วหนึ่งลูก แต่ถ้าเราอยู่ในสถานะ Fury เราจะไม่เสียลูกแก้วครับ และการมาถึงสกิลนี้ก็ทำให้เราได้สกิลทางผ่านครบครับ Steel Body นะครับ เป็นสกิลที่ทำให้เรามีความสามารถชนมอนสเตอร์ได้เก่งที่สุดในเกมครับ และเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของ Sura เลยนะ ควรจะอัพให้เต็ม เพื่อให้สกิลนี้อยู่ได้นานที่สุดในขณะที่เราชนแทงมอนหรือบอสให้เพื่อนครับ ส่วน point ที่เหลือครับก็ให้ไปอัพ Penumbra เก็บไว้นะครับ เพราะจะเป็นในการลงดันบางดัน หรือที่มอนจะชอบโจมตีระยะไกลใส่เรานะครับ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยครับ พอเราได้เป็น Sura แล้วนะครับ ผมได้บอกไว้ว่าผมมี สอง ทางเลือกให้เพื่อนๆเล่นก่อนไปเป็น Tiger Cannon ใช่ไหมครับ งั้นผมจะเริ่มที่ทางเลือกแรกก่อนนะครับ นั่นคือก็คือสาย Skybow นะครับ แนวทางการอัพสกิลของสาย Skybow ก่อนจะไป Tiger Cannon ก็จะเป็นดังภาพเลยนะครับ โดยที่เริ่มแรกเราจะอัพ Skybow ให้เต็ม ห้า ก่อนเลยครับ เพื่อใช้ในการเก็บเลเวล จากนั้นให้เพื่อนๆเร่งอัพตรงมาที่ Flash Combo ให้เต็ม ห้า ก่อนเลยครับ ซึ่งเราจะได้ทางผ่านเป็น Dragon Combo กับ Forest Empire อย่างละ สาม และ Tiger Cannon Level หนึ่งครับ จากนั้นให้อัพ Tiger Cannon ขึ้นไปเป็นเลเวลหกตามดอกจันสองอันนะครับ เพื่อให้เราจะได้ออกท่า Tiger Cannon ได้แรงมากขึ้น ซึ่งช่วงนี้เพื่อนๆจะสามารถใช้ Tiger Cannon เวลได้แล้วผ่าน Flash Combo นะครับ แต่ยังไม่สามารถเวลได้เต็มประสิทธิภาพ เพราะว่า Flash Combo จะใช้ลูกแก้วทีละ สาม ลูก ซึ่งทำให้เราต้องกด Send ทุกครั้งหลังใช้สกิลเสร็จครับ ต่อจากนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆอัพไปทาง Rising Dragon ครับให้เต็ม สิบ เลยครับ เพราะจะทำให้เราได้ลูกแก้วเพิ่มขึ้นมา สิบห้า ลูก และอยู่ในสถานะ Fury ทันทีทำให้ไม่ต้องกดเซนบ่อยแล้วครับ จะช่วยให้เวลได้ง่ายขึ้นนะ ซึ่งกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย เราก็จะน่าจะ job level สี่สิบ ขึ้นไปแล้วครับ ซึ่งก็ยอมรับว่ากว่าจะผ่านมาได้ก็ใช้ความอดทนพอสมควรครับ หลังจากนั้นค่อยไปอัพ Tiger Cannon ต่อไปให้เต็ม สิบ ครับ ตามดอกจันที่ สาม นะครับ จากนั้น point ที่เหลือจะไปลง Hell Gate หรือจะอัพ Gentle Touch ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เวลาเก็บเลเวลให้คอยกดท่า Gentle Touch Save ไว้ด้วยนะครับ เพราะจะช่วยให้เราได้ลูกแก้วคืนทำให้ไม่ต้องกดเซนบ่อยๆครับ ส่วนอีกสายหนึ่งที่ผมแนะนำก่อนที่เราจะไปเล่นสาย Tiger Cannon นะครับ ก็คือสาย Rampage Blaster นะครับ ซึ่งเราก็สามารถอัพแนวทางของสกิลได้ตามภาพนี้เลยครับ เริ่มแรกเนี่ยให้เราอัพสกิลมาที่ Rampage Blast Level สาม ครับ แต่ในตอนนี้เรายังใช้ Rampage Blaster ได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะลูกแก้วยังน้อยอยู่ เราจะต้องอัพ Rising Dragon ขึ้นมาก่อนนะครับ ให้เต็ม สิบ เลย เพื่อที่จะทำให้ Rampage Blast แรงขึ้น จนสามารถใช้เก็บเลเวลได้ครับ ซึ่งก็จะประมาณ job ที่ ยี่สิบ พอดีครับ ซึ่งก็ถือว่าใช้ไม่ได้เยอะมากนะครับ เราก็จะสามารถใช้ Rampage Blaster เก็บเลเวลได้แล้วนะครับ และสามารถที่ใช้เก็บเลเวลได้ยาวๆจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ เลยครับ ซึ่งการที่เรามาทาง Rampage Blaster ก่อน ก็เพื่อที่เราจะได้สกิล Rising Dragon ก่อนเลยครับ ซึ่งเป็นสกิลหลักของ Sura เลยครับ ที่ใช้ในการเก็บเลเวลและลงดัน หลังจากนั้นเพื่อนๆ ค่อยไปอัพ Flash Combo โดยที่เราอาจจะอัพ Tiger Cannon มาทิ้งไว้ที่ หก และอัพ Flash Combo ให้เต็ม ห้า แล้วจึงค่อยไปอัพ Tiger Cannon ให้เต็มนะครับ ทีนี้เพื่อนๆ ก็จะสามารถใช้เก็บเลเวลได้ทั้ง Rampage Blast และ Tiger Cannon เลยครับทำให้เก็บเลเวลได้สนุกมากขึ้นนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ถ้าเล่นสายนี้เลยจะต้องลงทุนเยอะครับ เพราะเราต้องทำ costume หินอาชีพให้ครบ สี่ ส่วน นั่นก็คือส่วนหัวบนกลางล่างแล้วก็ส่วนปีกนะครับ และรวมไปถึงเราต้องใช้ชุด Shadow อาชีพของ Sura นะครับ เพื่อลด cooldown ที่นานเกินไปของสกิล Rampage Blaster ครับ ในส่วนของ skill point ของเพื่อนๆที่ยังเหลืออยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะไปอัพ Hell Gate ก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มท่าโจมตีให้กับตัวละครของเรานะครับ หรือเพื่อนๆจะไปอัพท่าสกิล Gentle Touch Save ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มความสามารถของ Sura นะครับ ให้เราสามารถชนมอนได้ขึ้นหรือเลือดเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับไม่มีถูกมีผิดนะครับ อันนี้สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำการอัพ status และสกิลของ Sura สาย Tiger Cannon นะครับส่วนส่วนตัวแล้วผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นการแนะนำแนวทางให้เพื่อนๆอัพ status และก็สกิลของ Sura นะครับให้สามารถเล่นเกมได้อย่างมีความสุขนะครับ ถ้าอย่างไรก็ผมก็ขอตัวก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ